อาตมา ขอแสดงความยินดี ในการที่ท่านทั้งหลาย มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ <coughs> ด้วยวัตถุประสงค์อันนี้ คือ ทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนา โดยหวังว่าจะให้ถึงที่สุด คือการบรรลุสิ่งที่ควรจะบรรลุ ที่เรียกกันว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ เรามุ่งหมายอย่างนั้นได้ที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ แต่ถ้าเรียกตามแบบของพระพุทธเจ้าจริงๆท่านเรียกว่า พระนิพพาน นี่มันอาจจะสูงไปสูงไปรู้สึกว่าสูงไปจนใครๆก็ไม่กล้า ไม่กล้ายกตัวเองหรือไม่กล้า ประกาศตัวเอง แต่ความมุ่งหมายแท้จริงนั่นมันเป็นอย่างนั้น คือจะทำที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ ความทุกข์ สลายไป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 จนถึงจุดหนึ่ง มีที่สิ้นสุดเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ก็เรียกว่าพระนิพพาน เราจะทำกันถึงได้หรือถึงไม่ได้นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่การกระทำของบุคคลนั้นๆแต่ว่าพระพุทธศาสนานี้ <coughs> มีพระนิพพานเป็นปริโยสาร คือมีนิพพานเป็นที่สิ้นสุดของการกระทำ สิ้นสุดของการกระทำก็ว่าสิ้นทุกข์หมดทุกข์หมดปัญหา พูดภาษาธรรมดาสามัญที่สุดก็ว่า หมดปัญหาไม่มีปัญหาเหลืออยู่อีกต่อไป คำว่าหมดปัญหาก็หมายความไม่มีความทุกข์เหลืออยู่อีกต่อไป แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งแปลกหูว่าสัมมัตตะแปลว่าความถูกต้องความถูกต้องความถูกต้อง ความถูกต้องนั้นมันหมดปัญหา เมื่อมันมีความถูกต้องถึงที่สุดมันก็หมดปัญหาถึงที่สุด หมดปัญหาถึงที่สุด นี่คือพระนิพพาน ถ้ากล่าวโดยสรุปความ ก็พูดได้ว่าสมาธิ การกระทำเป็นสมาธิเนี่ย สามารถจะแยกจิต ให้ออกมาเป็นอิสระ แล้วก็เป็นความไม่มีปัญหาไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ ไม่มีอารมณ์ว่าผู้นั่นผู้นี้คนนั่นคนนี้อย่างนั่นอย่างนี้เท่านั่นเท่านี้ แล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไร ไม่มีอารมณ์สำหรับจะรู้สึกว่าใครว่าผู้ใดว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าเพราะเหตุใดนี้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างนี้เหลืออยู่นั่นนะคือ ถึงที่สุดแห่งความรู้หรือถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์ ถึงที่สุดแห่งกิจที่จะต้องทำเรียกว่าจบพรหมจรรย์จบกิจที่จะต้องทำ แต่ถ้าอธิบายกันให้ละเอียดโดยหลักวิชาหรือตามเทคนิคของพระพุทธเจ้าที่สมบูรณ์ไปโดยระบบนี่ก็ได้เหมือนกัน ว่ามันเป็นสัมมาสัมมาสัมมาเป็นความถูกต้องเป็นความถูกต้อง ความถูกต้องของสัมมาสิบอย่าง คือความถูกต้องของสัมมาทิฏฐิ นี่ความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปโปความปรารถนาถูกต้อง สัมมาวาจาการพูดจาถูกต้องสัมมากัมมันโตการกระทำถูกต้องสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตถูกต้อง สัมมาวายาโมความภาคเพียรพยายามถูกต้องสัมมาสติความระลึกถูกต้อง สัมมาสมาธิความจิตตั้งมั่นความมีจิตตั้งมั่นนั้นถูกต้อง สัมมาญาณะความรู้ถูกต้องถึงที่สุดสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง เรียกว่าสิบสัมมาสิบสัมมา เป็นความ ถูกต้อง เรียกรวมกันทั้งสิบสัมมาว่าสัมมัตตะสัมมัตตะแปลว่าความถูกต้อง เมื่อมีความถูกต้องแล้วมันหมดปัญหา มันหมดปัญหาคือเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ แต่ถ้าเราจะสรุปในการปฏิบัติสั้นๆเราใช้คำว่าสมาธิคำเดียว ก็ใช้ได้เหมือนกันพอจะเห็นข้าวเงื่อน เห็นเรื่องราวเห็นอัตถะว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าจิตเป็นสมาธิแล้วก็หมายความว่าจิตมันแยกออกไปจากอารมณ์ทั้งปวงได้ แยกออกไปจากอารมณ์จนไม่มีอารมณ์อะไรเหลือไม่มีอารมณ์ว่าผู้ใดว่าใครว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรนี่ ไม่มีอารมณ์เหลือนี่ก็เรียกว่าไม่มีอารมณ์ สามารถที่จะทำจิต เป็นอย่างนี้ได้เราแยกจิตออกไปเสียจากอารมณ์ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ทำยากง่ายไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเล่นง่ายๆมันก็พูดเด็บปากนี่มันเป็นการกระทำที่ละเอียดละออลึกซึ้ง ซึ่งจะต้องใช้ความพยายามขอให้ท่านทั้งหลายลองพยายามดูว่าถ้าจิตไม่มีอารมณ์อะไรมันจะเป็นอย่างไร จิตไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไรจะเป็นอย่างไรตื่นนอนขึ้นมาให้จิตไม่มีอารมณ์อะไรก็อยู่ต่อไปไม่มีอารมณ์อะไรจะหลับลงไปอีกก็ไม่ให้มีอารมณ์อะไรนั่นแหละมันสูงสุดมันสูงสุดสูงสุดสูงสุด จนไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่าคือจิตไม่มีอารมณ์ ถ้ามันยังมีความรู้สึกคิดนึกมีความอยากมีความประสงค์มีความต้องการอยู่ว่าใคร ทำไมอย่างไรเมื่อไรอะไรได้อะไรเสียอะไร มากมายสารพัดอย่างอย่างนี้เรียกว่ามันมีอารมณ์ มันไม่ใช่ความหลุดพ้นจากความทุกข์มันไม่หมดปัญหามันไม่หมดปัญหา มันไม่มีความถูกต้องถึงที่สุดซึ่งสามารถที่จะขจัดอารมณ์ออกไปเสียให้สิ้นเชิง นั้นเมื่อท่านทั้งหลายมาใช้คำว่าสมาธิเพียงคำเดียวจะมาทำสมาธิหรือสมาธิภาวนาเพียงคำเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้ารู้จักทำตามนั้นแล้ว มันก็สำเร็จได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวว่าสมาธิ มีสมาธิและจิตสามารถจะแยกแยกแยกจิตหรือแยกตัวเองออกมาเสียจากอารมณ์ไม่ให้มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์ใดๆดังที่กล่าวมาแล้ว นี่จึงเรียกว่าสมาธิเป็นเหมือน หัวหน้า ในคำพูดทาง หลักของธรรมะทั่วๆไปใน ปฏิสัมภิทามรรคก็ใช้คำว่าสมาธิปมุขา นั่นคือว่าฉันทะเป็นที่ ตั้งเป็นเป็นมูลเหตุให้เกิดขึ้นมา แล้วก็นิพ ฉันทะมูลกา เดี๋ยว ลืมคำนี้ทุกที อะไรนะชาวี มนสิการะ มนสิการะแปลง่ายๆว่าทำในใจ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 นั่นนะ ทำในใจนั่นคือการทำให้สำเร็จประโยชน์มนสิการากระทำไว้ในใจมีฉันทะเป็นมูลแล้วมากระทำไว้ในใจมาเป็นมูลอย่างไร แล้วก็ผัสสะสมุทยา รู้ว่ามันปรุงขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะมีผัสสะ แล้วก็ เวทนาสโมสรณา อะไรอะไรอะไรที่จะเป็นผลเกิดขึ้นมันรวมหมดอยู่ที่เวทนา แล้วก็สมาธิปมุขาคำนี้ขอเตือนเป็นพิเศษ ใช่คำว่าสมาธิปมุขาสมาธิเป็นประมุขหมายความว่า ทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่มีสมาธิ ถ้าเป็นประมุขนั่นเป็นเหมือนแม่ทัพแม่ทัพแม่ทัพสูงสุดแม่ทัพที่จะบันดาลอะไรพาอะไรไปเหมือนกับกองทัพทั้งกองทัพนั่นมันมีแม่ทัพเป็น หัวหน้าเนี่ยสมาธิประมุขขา เรามีการกระทำที่มีสมาธิเป็นประมุข แล้วก็สตาธิปไตยามีสติเป็นอธิบดีบัญชางานต่างๆ แล้วก็ ปัญโยตรา มีปัญญานำหน้าเป็นสูงสุดนำเป็นผู้นำเป็นผู้ให้ความคิดความนึกเป็นผู้สูงสุด วิมุตติสารามันก็จะออกไปจะได้จากความทุกข์ มโตคทายังลงไปสู่อมตะคือพระนิพพาน นิพพานะปริโยสานาแล้วก็มี พระนิพพานเป็นสิ่งสุดท้ายนี่พรหมจรรย์เป็นอย่างนี้ รวมความว่าทั้งหมดนั้นมันรวมอยู่ในคำว่าหัวหน้าคือแม่ทัพแม่ทัพนี่คือสมาธิปะมุขา พูดให้ชัดตรงๆลงไปว่าถ้ามีสมาธิหรือทำสมาธิสำเร็จเพียงอย่างเดียว ก็สามารถจะทำจิตไม่ให้ให้ไม่มีอารมณ์ สามารถแยกจิตออกมาเสียไม่ให้มีอารมณ์ ไม่ให้มีอารมณ์อย่างที่พูดมาแล้วไม่มีอารมณ์ว่าใครว่าผู้ใด ว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเหตุไรว่าเท่าไรนี่อารมณ์ต่างๆนี่มันไม่มี ถ้ามันสามารถทำจิตให้มีสมาธิ ถ้าทำไม่ได้ก็คือคนโง่คนหนึ่งตามธรรมดา มันก็มีอารมณ์อยู่เรื่อยไป ใครที่ไหนอะไรอย่างไรเท่าไรเมื่อไรเหตุไรมันก็มีเรื่อยไป ถ้าจิต สามารถเป็นสมาธิมันก็ตั้งต้นแยกออกมาโดยสมาธิแล้วก็หยุดความเป็นอารมณ์ต่างๆจะได้ เรียกว่าไม่มีอารมณ์นี่ ผลประเสริฐสูงสุดอานิสงส์สูงสุดอยู่ที่ความมีสมาธิความเป็นสมาธิ ไม่มีอารมณ์แล้วก็นำไปสู่พระนิพพานเป็นจุดสุดท้ายเป็นปริโยสารสิ่งสูงสุดเรียกว่าพระนิพพาน พูดง่ายๆสั้นๆสำหรับคนโง่ ในทางภาษาไม่รู้ในทางภาษาไม่รู้ในหลายๆอย่าง ก็จะพูดว่าหมดปัญหาหมดปัญหา หมดปัญหาหมดปัญหา คือไม่มีความทุกข์มันหมดความทุกข์ มันไม่มีปัญหา ที่จะต้องถามเกี่ยวกับความทุกข์ทั้งปวง ว่าผู้ใดว่าใครว่าอะไรว่าอย่างไรว่าเท่าไรว่าเมื่อไรว่าที่ไหน เพราะเหตุใดเป็นต้นสารพัดอย่างคำว่าปัญหานั่น นี่คือความสงสัยความสงสัยทำหมดความสงสัยเหล่านี้ก็เรียกว่า ไม่มีปัญหาก็คือไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดนึกที่จะเป็นเหตุให้ถามขึ้นมาว่าใคร อะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเท่าไรสารพัดที่จะถามขึ้นมาได้ร้อยอย่างพันอย่าง ไม่มีอารมณ์จึงเป็นพระนิพพาน ทำจิตให้ไม่มีอารมณ์ได้มันก็เป็นพระนิพพาน และทำให้เป็นพระนิพพานไม่มีอารมณ์ได้ก็โดยเหตุที่มันมีสมาธิเป็น หลักเป็นประธานเป็นเหมือนแม่ทัพ แต่มันมันเนื่องมาจากไอ้ความ จากมูลเหตุคือฉันทะ ความกระทำในใจโดยแยบคาย แล้วก็ผัสสะแล้วก็เวทนา แล้วก็สมาธิตัวกลางตัวตัวศูนย์กลางเนี่ยสมาธิปมุขา ขอให้ท่านมีการกระทำที่เป็นสมาธิเป็นประมุขแล้วมันก็สำเร็จ ให้การกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นรวมกันแล้วมีสมาธิเป็นประมุข สามารถพรากจิตหรือนำจิตออกมาเสียได้จากสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์อารมณ์ทั้งปวงไม่มีนี่คือความเป็นสมาธิ ประโยชน์สูงสุดของความเป็นสมาธิอยู่ที่นี่เพราะสามารถทำให้บรรลุความไม่มีอารมณ์คือเป็นพระนิพพาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงมี ความสามารถหรือสามารถที่จะกระทำให้จิตรู้ถึงคุณธรรมอันสูงสุดอย่างนี้คือมีสมาธิเป็นประมุข ก็แยกจิตออกมาเสียได้จากอารมณ์แล้วก็แยกกันไปแยกกันไปแยกกันไปจากอารมณ์โดยเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด ปรากฏชัดว่าไม่มีความทุกข์เลยเป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนา นี่ผลของความเป็นสมาธิความมีสมาธิ แยกจิตออกจากอารมณ์จนกระทั่งว่าไม่มีอารมณ์แล้วก็เป็นพระนิพพาน เรียกว่าอันโตทุกขัสสะ แปลว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนโง่หรือคนธรรมดาไม่โง่ก็ยังเข้าใจไม่ได้เพราะมันสูงมันยากท่านเรียกว่า ตถายตนัง อายตนะนั้นอายตนะนั้นอายตนะนั้น มาท่านหมายถึงพระนิพพาน คือความที่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ธาตุดินไม่ใช่ธาตุน้ำไม่ใช่ธาตุไฟไม่ใช่ธาตุลมไม่ใช่ธาตุอากาสานัญจายตนะ ไม่ใช่ธาตุวิญญาณัญจายตนะไม่ใช่ธาตุอากินจัญญายตนะไม่ใช่ธาตุเนวสัญญานาสัญญายตนะไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกอื่นไม่ใช่ระหว่างแห่งโลกทั้งปวง แล้วก็ไม่ใช่การมาไม่ใช่การไปไม่ใช่การถึงไม่ใช่การจุติไม่ใช่การอุบัติ ก็เป็น ความไม่ตั้งอยู่เป็นความไม่เป็นไปเป็นความไม่มีอารมณ์ขอบอกกล่าวให้รู้มันสูงสุดสูงสุดสูงสุดอยู่ที่คำเพียงสามคำ ว่าไม่ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ไปที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรนั่นนะช่วยจำให้ดีๆเลย พระนิพพานน่ะสูงสุดอยู่ที่ความหมายสามคำว่าไม่ตั้งอยู่ที่ไหนไม่เป็นไป ในที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไร นี่สำเร็จได้โดยการทำจิตให้เป็นสมาธิมาตามลำดับตามลำดับตามลำดับแล้วก็แยก ให้มันความเป็นสมาธิมีอำนาจมีอิทธิพลสูงสุดสูงสุดขึ้นมาจนไม่มีอารมณ์อะไร ไม่มีอารมณ์ว่าตั้ง อยู่หรือเป็นไป หรืออารมณ์อะไรอะไร เรียกเป็นบาลีว่าอัปปติทังไม่ได้ตั้งอยู่อนาอัปปวัตตังไม่ได้เป็นไปอนารมณังไม่ใช่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์ สูงสุด ท่านทั้งหลายมา ประพฤติฝึกฝนเพื่อกระทำสมาธิ ก็หมายความว่าอย่างนี้ทำจิตให้เป็นสมาธิ ก็แยกจิตออกไปจากอารมณ์มาตามลำดับตามลำดับตามวิธีการของพรหมจรรย์นี่ซึ่งจะมีกี่อย่างกี่สิบอย่างก็แล้วแต่เถอะมันก็มาในที่มาสู่ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้เป็นไปและไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ สูงสุดเป็นพระนิพพาน ที่นั่นก็เหลืออยู่แต่ว่าท่านจะรู้สึกว่ามันง่ายหรือยากมันก็แล้วแต่ความโง่หรือความฉลาดของคุณ ถ้าโง่มันก็ไม่ทำทำไม่ได้หรือมันยากเกินไปจนทำไม่ได้ถ้าฉลาดอยู่บ้างมันก็ค่อยๆกระทำได้ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นค่อยๆเข้าใจค่อยๆกระทำค่อยๆกระทำจนจิตสามารถรู้ความไม่มีอารมณ์ได้ พูดอย่างเด็กๆพูดอย่างง่ายๆพูดอย่างธรรมดาก็ตื่นขึ้นมาไม่มีอารมณ์อะไรทำได้ไหม ตื่นนอนขึ้นมา หลับอยู่เลยตื่นนอนขึ้นมาไม่ให้มีอารมณ์อะไร ไม่ให้มีอารมณ์ว่าผู้ใดว่าใครว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าอย่างไรว่าเหตุใดไม่มีอารมณ์อย่างนี้ นั่นเรียกว่าไม่มีอารมณ์และสูงสุดเป็นพระนิพพานถ้ามันทำได้เด็ดขาด ถ้ามันทำได้วับวับแวมแวมวับแวมแวมก็ไม่ไม่ไม่ใช่พระนิพพาน ถ้าทำได้สูงสุดได้เด็ดขาดไม่มีอารมณ์อะไรโดยแท้จริงก็คือพระนิพพาน แปลว่าไม่เสียชาติเกิด ไม่เสียทีที่เกิดมาในพระพุทธศาสนาเป็นพุทธบริษัท สามารถทำจิตให้สูงสุดได้โดยความไม่ ไม่เป็นอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ ไม่ใช่เป็นการตั้งอยู่ไม่ใช่การเป็นไปและ ไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกทุกท่าน ได้เข้าใจความหมายข้อนี้ว่ามีความหมายอย่างไรและทำอย่างไร และพยายามกระทำให้เป็นไปกระทำให้ได้ให้สูงสุดไปตามลำดับตามลำดับ ให้ถึงจุดสุดท้ายของความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ เรียกว่าอันโตทุกขัสสะเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกรวบย่อตถายตนังอายตนะนั่นอายตนะนั่นจึงบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร เป็นแต่เพียงอายตนะสิ่งที่สูงสุดที่ไม่ปรุงแต่งอะไรแล้วก็ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องได้อะไรไม่ต้องเสียอะไรไม่ ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปนี่เรียกว่าตถายตนัง คืออายตนะนั่นอายตนะนั่นอันสิ่งสูงสุดคือพระนิพพานคือพระนิพพาน ขอให้ได้ประสบความสำเร็จแม้แต่เพียงว่ารู้จักยังดีรู้โดยเหตุโดยผลโดยอะไรสุดแท้ทำลำดับตามลำดับไป ให้รู้เรื่องความไม่มีอารมณ์ความไม่เป็นอารมณ์ จะเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ และด้วยกันจงทุกๆคนเทอญ นี่เป็น คำบรรยาย รวบยอด มีความถูกต้องถูกต้องถูกต้องสัมมาสัมมาสัมมา ถูกต้องถูกต้องจนไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ในชีวิต ไม่มีความสงสัยอะไรอะไรเหลืออยู่ในชีวิต ไม่มีความต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเหลืออยู่ในชีวิต นี่เป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ นิพพานะปริโยสานังมีพระนิพพานเป็นปริโยสาร มีอายตนะนั่น คืออายตนะแห่งพระนิพพานนั่น เป็นจุดมุ่งหมายเป็นวัตถุที่ประสงค์แล้วก็สำเร็จได้ ตามความประสงค์ทุกๆประการเรื่องของพระนิพพานมีอย่างนี้ คือไม่มีอารมณ์อะไรที่เป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหรือความต้องการ ขอให้สำเร็จประโยชน์ ตามความมุ่งหมายอันนี้ตามความมุ่งหมายอย่างนี้ ด้วยกันจงทุกๆคนเทอญ มีความพอใจในพระนิพพาน เป็นมูลเหตุแล้วก็ได้ไปตามลำดับได้ไปตามลำดับมีการกระทำมีการกระทำแล้วก็มี ความเป็นสมาธินั่นแหละเป็นตัวแม่ทัพนำหน้า แล้วก็ได้สมประสงค์ในความเป็นสมาธิ ความเป็นสมาธิเป็นเหมือนว่า หอกหรือชนักเสียบปักลงไปแล้วจับตัวมันขึ้นมาเหมือนตัวปลา เสียบไปลงไปโดยชนักแล้วปัก หัวมันขึ้นมาได้ตามต้องการนี่พูดเนี่ยเป็นปาณาติบาตเป็นอุปมาที่มัน ไม่น่าฟังแต่ว่า มันทำได้ทำได้ด้วยอำนาจของสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วมันเสียบปักลงไปในตัว สิ่งที่เป็นอารมณ์ ไม่ให้มีอารมณ์เหลือ จะได้ตัวขึ้นมาไม่ต้องมีอารมณ์อะไร สำเร็จได้ตามนี้ขอให้พยายามต่อไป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  ให้มีความถูกต้องทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ ด้วยกันจงทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ